โอเคสบายดีไวรุนเมกาแล้วก็ซาวอาบูดาบีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู้แซนเนลของเฮียสนซิฟคิวสำหรับใครที่เข้ามาใหมก่ก็อย่าลืมกระชืบไลค์ให้เฮียสนหน่อยเด้อแล้วก็กดติดตามกดสั้นกระดิ่งเพื่อจะ,ะพบว่าคลิปใหม่ๆจากเฮียสนเฮียสนจะมีไฮไลท์มันมันไมน่อย่างมาให้เบิ่งนี่ละเออประมาณนี้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเติมเกมฟรีไฟ โดยบัตรล 9, ักเก้าทุกคนสำหรับไผ่ที่ใช้เปิดลัก่าก็มีวิธีและขั้นตอนคล้ายๆกันเลยทุกคนสามารถนำไปใช้ได้คือกันมาทุกคนเดียวจะมาสลอง700ซับสไครด้วยการแจกบัตรล 9, ักเก้าทุกคนมาจะแจกเป็น1ิ0พัแต่ว่าเป็น 5, 000, 2, บัตรห้าพันใบต้นคลิปบัตรหนึ่งแล้วก็่ายคลิปบัตรหนึ่งทุกคนโอเคเอาแถวบัตรแรกกันเลย let's go โอเคสำหรับใครที่ได้ไปก็จะลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเด้อและกาใครที่บดได้กับโบเป็นอย่างเพราะว่าคลิปต่อไปเรายังมีแจกอีกเอาทุกคนไม่ได้เข้ามาให้ไวกว่านี้อีกใครอยากได้แล้ว่ะถ้าโบากได้แล้วกับโบเป็นอย่างโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยแรกๆให้ทุกคนเข้ามาที่ Google เลย Google Google พิมพ์คำว่าเติมเกม เป็นภาษาลาเลยแต่เกมฟีฟน์นี่มันจะขึ้นมานี่แล้วเขาก็เข้าไปที่เว็บแรกเลยเว็บโคดาซอบนี่แหละเข้าไปเลยมันจะปรากฏหน้าต่างนี่ขึ้นมาทุกคนมีเกมให้เลือกหลากหลายเลยแล้วเราจะเติมเกมฟรีไฟน์นะทุกคนคกเข้าไปที่ฟรีไฟน์แล้วมันก็นจะมานานี้ แล้วอันนี้เป็นเลือกวัดกำนันเขาจะเติมเป็นเท่าไหรนะตัวนี้ห้าสิบกาลินาเซลกัราคาแ้วกาตัวนี้เป็น100กาลินาเซลกับส็ดพันแก, 140, 200 350, กิบนะสองแปดพันาร้อยสี่สิบสองร้อยกาลินาเ5 0สาริบกลินาก็เกือบแสนเลยเก้าสบหกิบ ถ้าเป็นราคาวีซาว่าเออเธอโกโมได้ปะที่โบได้ไปสมัครบัตรวีซ่าสักก็ราคาเจ็ดสิบพันกิโลทุกคนเด่นแต่ว่าเราจะมาเติมห้าสิบเออห้าสิบกัลลินาเซลเพราะว่าเราจะมาแนะนำสวยๆของบบได้จากได้เพจไลน์ไปนั้นเนาะโอเคเออทุกคนก่อนอื่นเวัดก่อนที่เข้ามาเติมเกมนี่นครับต้อง ไปกดเบิ่งเงินเขาก็อนูมีเงินในเบอร์แทบวะเงินในเบอร์ที่จะเติมมาแหละเพราะว่าเอาเติมผ่านเบอร์ดิขอความจะชงงานอะไรไปนี่ก็ให้เบิ่งเลยกับว่าได้ยังต้องสมขอความโอเคทุกคนยอดเงินของเรากับเบิ่งก่อน <c oughs> แหลเงินเขาก็ามีอยู่16,600พันหายๆนี่แหละทุกคน โอเคถือว่าเติมไปแล้วมันเพราะว่าราคาต่ำสุดแม็นสิบสามพันมาเราจะมาเติม,ม okay, ก, 50, ก,กันเลยทุกคนโอเคกาลิน่าเซลหาซิปกาลิน่าเลือกกันเลือกไหมเลือกค่ะมันเป็นเครื่องหมายติ๊กไปนี่เห็นมัทุกคนโอเคแล้วเขาก็เลือกบัดเป็นเครื่องหมายติ๊กไปนี่เห็นมัเป็นบัตรยูนิเทลแล้วก็ใส่เบอร์ของเราเลยอเออหัวขั้นตอนนี้สำคัญเลยทุกคน ตัวน,นี้ล่ะมันให้ใช่เบอร์เฮาแล้วก็อีเมลที่อยู่อีเมลเฮาต้องเป็นอีเมลแท้เลยทุกคนถ้าใครมีอีเมลก็ใช่ถ้าบม่มีก็บใส่ก็ได้เดี๋ยวเฮียสนจะใส่เบอร์เลยสองศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์สอง่งเก้าหนึ่งแล้วก็นี m a ยอย l เใส่เป็น g ีเมลเียสนนะ เอซัตตองงูส at gmail o o okay, b b gmail com โอเคเราเมื่อใช้เป็นเบอร์หรือ Gmail เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็เขาก็สร้างซื้อตอนนี้เลยโอเคคลิกเข้าไป อ่าเน็ตกระจกซาหน่อยนึงทุกคนนี่เลยมันจะขึ้นมาหน้านี่กระโดน,นใส่เบอร์โทรศัพของท่านเป็นเบอร์ของเราตัวนี้แล้วก็อย่งก่อนี้อย่า,ยยามาันเขาสืบต่อไปเลยทุกคนโอเคมันมันจะส่งเอเดบิตมาเอาเองมาทุกคนเป็นรหัสยืนยันห้าห้าหนึ่งสอปเจา่งสองแปดเจาห้าหนึ่ โ okay. อเคเาต้องใส่เบอร์เอาแท้เด้อทุกคนถ้าใส่เบอร์คนอื่นมันจะส่งหาคนอื่นแน่ล่ะโอเคเฮาก็ okay, จะได้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นบอร์สั่งซื้อเป็นบัตกาลิน่าไนะเอาบัตยูนิเทลมาซื้อบัตกาลิน่าเป็นไงโอเคกลับหน้า,านโอเน็ตนี่เนาะ S <S ขังซอบนี่เลยทุกคนเห็นบอกมันนี่คือรหัสบัตรกาลินาที่เราต้องเอาไปเติมอีกเว็บนึงเออเป็นการสั่งซื้อผ่านบัตรยูนิเทลนะทุกคนกคือซื้อตามห้างมายังไอ้ต่างๆอะไระหาสิบกาลินาโอเคเราซื้ออยู่ตามห้างมายังประมาณสิบเจ็ดสิบแปดพันพุทธไมหมแมนปะวะ เป็นโค้ดรหัสบัสต,รสตรการีนาเราก่อนถ้าเขาโใส่เบอร์มันจะบพส่งมาไปถึทุกคนมันก็อาจจะเจอถ้เขาเฮียไดย้แต่ถ้าไปลืมลืมรหัสบัสตรกรารีนาหรือว่าหาบูเห็นก็เขากลับมาบึ่งในข้อความเลยทุกคนเพราะว่ามันส่งมาให้ไวซิมาร์กนั่นแหละนี่ฮะโอเคแล้วทุกคนก็หูวแล้ววิธีเอารหัสบัตรการีนากันเอาก็รคัดลอกกัเลยคัดลอกไป เราละกันแล้วก็ไปพิมพ์คําว่าพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ทุกคนเติมเกมไม่ได้มาหนานี่อันนี้เป็นเว็บเติมเกมของกาลินาบุบมแบงของกาลินาจักของยังไรบ้างแ,แต่ว่าเป็นเว็บเติมเกมทุกคนทำให้หมดได้ โอเคเขาเข้ามาแล้วกาอันนี้กาเป็นโฆษณาเนะคลิกแล้วก็เขามาเลือกเอาเกมฟรีไฟล์เพราะเขาจะเติมเกมฟรีไฟ r e แล้วก็เลือก u i d ผู้เลนเขาต้องไป u i d ไม่อีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติน,ตน,นี่เลยครับมันต้องยืนยันตัวนี้ว่าเฮาบูแมนเฮาบูแมนหุ่นยนต์ฮาบเวนวัดเมียง ที่จะเข้ามาหม้อสวมน,น,นี่มันเป็นหัวข้อหัวก๊อกน้ำแับเติมเจ้าไดรบาดนะอ๋อนี่มาะน่าเรียบร้อยทุกคนเราบโบแมนบอทเอามันคนจริงเว้ยเฮ้ยเ,เอากระเป๋าไอเดียเขามาใช่นะเพราะเขาจะเติมผ่านไอเดียพวกเกาเอาก็บเป๋าจไอเดียเขาไปก๊อกไอเดียเขามาก่อน เข้าไปคัดลอก ID เข้ามาเรียบร้อยแล้ว,ลวก็มาวางใส่เลยวาง UID ่ h a ใชเนเป็น ID เฮ a r สนนาะทุกคน<ม>ก็สามารถแอดมาเล่นทำได้นะทุกคนไปเข้าสู่ระบบต่อเลยอย่างกา็หลากหลายขั้นตอนนี่เลยทุกคนมันจะเข้ามาหน้านี้มันจะมีหลากหลายบัตรให้เลือกเลย ว่าจะสำหระเป็นบัตรใดแต่ว่าเขาซื้อเป็นบัตกรกาลิน่ามากินนะเราก็ต้องละผ่านบัตกรกาลินา่านี่เลยเข้ามาเขาก็ไปเอารหัสบัตกรกาลินา่ากินนี้มาใช่ทุกคนรหัสบัตกรากากลกิน่าฮอ้โแอบกอลไม่ละกอลเพื่นอนๆได้ไหมเดี๋ยวด้วยใช่ปะเออเนี่ยนะขอ้อความตัวนี้เลยทุกคนเข้ามาเขาจะมาคัดลอกเอาตัวนี้เลยทุกคนหรือรว่าผ่ ก,ก็จะคัดลอกปัญญาก็จดเอาก็ได้ทุกคนจด,จดเอาแล้วก็กไปพิมพ์ใส่ห้าแปดศูนย์สองห้าแปดศูนย์โอเคหลังจากพิมพ์แล้วก็เรียกทางมอเตอร์ทุกคนคัดลอกไปแล้วก็มาวางแล้วก็มาวางไว้นี่แหละทุกคนอ่ะโอเครหัสบัตรยืนยันโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคน เอกาก็ได้เตนนิมเมทีให้พ่อแล้วได้มาอราคาห้าสิบบาทกับร้อยห้าเพชรโอ้โหโกดปุ่มทุกคนเออโอเคเราไปเข้าเกมเฮา,าเบิรงว่าเาได้เท่าไหร่เออมันก็บอกเราร้อยห้ายังกี่ได้เท่าไหร่เราก็ได้เพชรมาประมาณร้อ,อยสาวเอ็ดเพชรทุกคนเพระาะว่าเพชรเก่าเรามีอยู่ร้อยสิบหกเพชรเฮ้ย ร้อยสิบหกเฟตโตัวเก้าเหามีร้อยบ่หกร้อยอะไรสิบหกเฟตเออแล้วก็บวกกับร้อยห้าเฟตที่ว่าเติมกี้นี่ก็เป็นร้อยสาวเอสเฟตทุกคนอ่ากระผู้ว่าสิไปซื้ออียงได้ดอกมันนจะซื้ออย่างโบราณดอกมันนอ้อยเหาะนี่แต่เห็ดให้ทุกคนเบิ่งซื้อโอเคหวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์บ่หลายกันหน่อยแล้วไปเข้าเบิ่งคลิปนี้าาก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้เฮียส้นเลยลเนะเฮียส้นจะหอดพันทซับแล้วพิดพลาดประการใดว่าจะใดบรสุภาพก็ขอโทษขออภยยัยใดๆให้มันอยู่ในคลิปนี้เป็นเพื่อเป็นความเพื่อบรให้คลิปมันซีเรียสจนเกินไปโอเคเจอาก,กันาคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย